กำลังวางแผนที่จะสำรวจเกาะมีข้อมูลบางอย่างที่คุณต้องรู้เอาไว้และสมุดเล่มนี้จะมีประโยชน์กับคุณแน่นอนฉะนั้นแล้วถือว่าผมขอแล้วกันนะช่วยอ่านมันอย่างถี่ถ้วนด้วย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นโหมดอีเวนต์นะครับแต่ ใครขอเทอะไรวะน่ะ
นี่คือบันทึกของผมเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด
ได้ได้เดี๋ยวให้
หนึ่งร้อย วันบนเกาะแห่งนี้
นี่คิริโตะ
ถ้าคุณอยากที่จะเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของคุณให้สูงที่สุด ก็กรุณาอ่านโดยไม่ข้ามไปแม้แต่หน้าเดียว เริ่มวันแรกมานะครับผมก็ drop ลงมาในโลกกลางป่าเลย ไม่รู้จะหันไปทางไหนนะครับ แต่ว่ารู้แค่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมพุ่งตรงไปหา gravel นะครับพวกกรวดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าใน mod pack นี้เนี่ย เล่นดีๆไม่ชอบนะครับ เราลง mod ที่ชื่อว่า No Trees Punching เอาไว้ด้วยนะครับ แปลว่าผมไม่สามารถเดินไปต่อยต้นไม้ได้นะครับ
มาสอน
เราจะต้องเริ่มจากการเก็บก้อนกรวดนะฮะซึ่งก็ต้องฟาร์ม gravel นะครับแล้วก็เอาหา
มาสอนวิธีการเล่นโหมดอีเวนต์ให้ให้ผ่านนะครับ อย่างแรกตัวละครที่สำคัญที่สุดคือนักวิทยาศาสตร์นะครับ
drop เป็นเตียงนะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็เอา flint นะฮะไปเคาะกับหินอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเคาะหินเท่านั้นนะครับ
ตัวที่สองเป็น นักวิทยาศาสตร์ตัวใหญ่นะครับหรือ Large Scientist
เพื่อให้ได้เศษ flint มาครับออกมาด้านนอกนะฮะผมก็เดินไปรอบๆนะครับเอาไม้เล็กๆนะฮะบ้านนี้ก็มีหนึ่งหลังนะครับก็
ตัวที่สองเป็นคาเมล่าออกโซนัสครับตัวที่สองคิริโตะนะครับตัวที่สาม ส่วนตัวที่ห้าคุณไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใส่เอาใช้ใช้แค่พวกนี้นะครับ
นะฮะหลังจากนั้นผมก็สังเกตเห็นนะฮะว่าในบ้านมีศพค่อนข้างพอสมควรอยู่นะ แล้วก็ไปเจอกล่องนะครับ
ไป
ซึ่งกล่องนี้เนี่ยอุ้ยก็ของดีใช้ได้นะฮะเราก็ได้
ก็เล่นแบบคนเดียวนะครับ โดยสูตรเนี่ย
stick นะครับได้
ผ่านแน่นอน
เตียงนะครับเตียงมานั่งฟาร์มวูนะครับ
ไม่ต้องใช้ไททันมันใช้ mythic
แล้วก็มีพวกเชือกนะครับ
ใช้แค่ระดับ
ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับกับการทำอุปกรณ์เริ่มเกมนะครับ
Exclusive แล้วก็ Legendary
แล้วก็ได้ของมาด้วยนะครับเป็นรองเท้า
ไป ดูกันนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะผมก็ได้
อย่างแรกให้คุณวางนักวิทยาศาสตร์ไว้ตรงส่วนหนึ่งแล้วกด auto skip เอาไว้ค้างเอาเลยครับ
นะครับอุปกรณ์อื่นไป นะถ้าเกิดว่า มันฝนตกแล้วนะทุกทีนี้มันอันตรายนะเพราะว่าเวลาที่มันฝนตกเนี่ย monster สามารถเกิดได้นะครับทำให้อันตรายบ้าง
และให้ และให้คุณวาง คาเมล่าออสนัสเอาไว้ตรงนี้นะครับ
แต่ทำยังไงก็ได้ผมรีบ
เอาวางข้างๆหินละ
นะผมก็เลยเอาขวาน
ตรงไหน ก็ที่เป็นหินนะ
ไป craft ไม้นะครับซึ่งเป็นขวานที่ผมเพิ่ง craft มาจากโรงงานเมื่อกี้อุปกรณ์กรวดนะครับมันทำง่ายมากๆนะฮะก็เลยต้องรีบหาเหล็กให้เร็วที่สุด
และให้ถ้าเกิดดังขึ้นกันเลยนะครับให้คุณวาง นักวิทยาศาสตร์เพิ่มไปนะครับ ให้ได้สามตัว
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้ที่มีไปก่อนพอเก็บไม้มาได้นะครับ ผมก็ขุดไม้จากพื้นเพิ่มนะครับแล้วก็นำไป crafting table นะครับ
และให้คุณอัปเกรดคาเมล่าออสนัส ครับ
แล้วก็เริ่มที่จะทำมีดนะฮะซึ่งมีดอันนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับในการเอาไปฟันพวกหญ้านะครับ
และให้คุณวางนักวิทยาศาสตร์ตัว ให้คุณวางนักวิทยาศาสตร์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ซึ่งเราก็จะได้ไฟเบอร์มานะครับ แล้วก็เอาไฟเบอร์เนี่ยมาร้อยเรียงกันนะให้กลายเป็นเชือกหญ้าได้หลังจากนั้นผมอยากจะใช้วันวันหนึ่งให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ
โอเคและให้คุณอัพนักนักวิทยาศาสตร์เลยครับ
ก็เลยใช้กลางคืนที่มีอยู่นะฮะในการฟาร์ม flint นะครับ ก็พยายามที่จะตี gravel ให้มัน drop flint
สูตรง่ายๆในการเล่นบาร์อีเวนต์ให้ผ่านให้ได้ตัวคาเมล่า
ก็ได้ flint มาเพิ่มครับเช้าวันที่สองนะครับ ผมก็
ใครที่ไม่มีตัวนี้นะครับก็ใช้เป็นคิริโตะก็ได้นะคะแต่คิริโตะต้องวางเยอะๆหน่อยนะ
จะออกจากบ้านหลังนั้นมานะครับแล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆจนเจอเข้ากับหมู่บ้านนักตกปลา Fisher's Isle นะครับ ผมก็เลยเดินเข้าไปในบ้านหลังแรกเลยหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการ loot เอา
ให้คุณอัพนักวิทยาศาสตร์ให้ถึงเลเวลหนึ่งทั้งหมดทุกทั้งหมดทุกตัวเลยครับแค่ให้และให้คุณอัปเกรด
pack ice มานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวไอซ์ก็จะสำคัญมากๆนะครับในตอนหลังนะครับแล้วก็โชคดีนะฮะที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย
คาเมล่าออสนัสให้เป็นเลเวลสองนะครับ แล้วก็ให้คุณอัปเกรดนักวิทยาศาสตร์ตัวหนึ่งนะครับ
มันมีอาหารค่อนข้างเยอะนะครับก็สบายตัวไปหน่อยนะครับแล้วก็เจอเหล็กด้วยนะครับเข้ามาปุ๊บก็ไปสะดุดตานะกับหัวหมูสีขาวนะครับที่มันแขวนอยู่ด้านบนประตูนะครับก็เลยเดินเอามาด้วยนะฮะหลังจากนั้นแน่นอนนะผมก็ loot บ้านอื่นๆต่อนะครับเจอแล้วผมก็เดินในบ้านนะครับที่
ให้เป็นเลเวลสามให้เป็นเลเวลสองจะได้ตังค์สามร้อยนะครับ แล้วทีนี้คุณก็รออัปเกรด ให้ถึงให้คาเมล่า ให้คาเมล่านักบินอวกาศตัวนี้ให้ถึงถึงเลเวลสามแล้วก็ค้าง แล้วก็ให้คุณวางตรงนี้
พร้อมครบเลยนะครับ
สี่ตัวตรงแถวนี้
ก็เลย loot แล้วก็เอาของออกมานะฮะแล้วก็โชคดีที่เจอ canteen ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะมันช่วยให้ผมสามารถที่จะตักน้ำกินได้นะครับอีกทั้งผมยังเจอ saw ด้วยนะฮะหรือว่าเลื่อยไม้นะครับผมคิดว่ายังไงมันก็สำคัญนะฮะที่จะมีเกราะป้องกันดีๆเอาไว้นะครับก็เลย craft ชุดเกราะเอาไว้คือบ้านที่มีครัวเนี่ยบอกเลยว่ามัน
อ่ะหนึ่งสองสามและก็สี่ โอเคครับแล้วคุณก็อัปเกรดไปเลยถ้าเกิดตังเหลือให้คุณมาอัปเกรดนักวิทยาศาสตร์พวกนี้ก่อนนะครับให้ถึงเลเวลให้ ให้ถึงเลเวลตันนะครับนี่ครับมันจะจัดการล็อกเก็ตตายนะครับไอตัวนี้มันจะจัดการตายเลยนะ ใครที่ไม่มีตัวนี้ก็จะเล่นลำบากหน่อยนะ
มากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหารนะฮะผม
นักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็จะเล่นลำบาก
สบายเรื่องอาหารตลอดวันเลยเอาจริงๆหลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปดูชั้นสองนะครับแล้วก็เจอว่ามันมี
ซึ่งลำบากสุดๆเลยแหละไม่ใช่ลำบากหน่อยๆหรอก สุด
heater อยู่ด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะในตอนหลังๆเพราะว่าเราสามารถที่จะซื้อของได้ถ้าเกิดว่าเรามี
ๆ ให้คุณอัพนักวิทยาศาสตร์ให้ตันเลยเลยนะครับ ไม่ต้อง
emerald หลังจากนั้นนะครับผมก็เข้าไปดูในห้องน้ำนะครับผมเจอ
ไม่ไม่ไม่ต้องรอวาตัวใหญ่ไม่ต้องรอวาตัวใหญ่นะครับให้อัพพวกนี้ให้ตันให้หมดก่อนนะครับ
knife นะครับหรือว่ามีดพกนะครับที่มีประโยชน์มากๆมีดพกเนี่ยสามารถทำให้เรา
ค่อยวางตัวใหญ่
craft ของนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องวาง crafting table ได้นะฮะไม่เพียงเท่านั้นนะครับผมยังเจอ Fossil Liner นะครับซึ่ง Fossil Liner เนี่ยเป็นชุดนะฮะที่สามารถกันได้ทั้งความหนาวแล้วก็ความร้อนได้ในเวลาเดียวกันนะครับบอกเลยว่ามีประโยชน์โคตรๆนะครับในวันที่หน้าหนาว
โอเคแล้วก็อัปเกรด ตันไปเลยและเกิดตันหมดแล้วนะครับให้ให้ให้คุณวัน ตัวใหญ่เลยเลยนะครับแล้วก็อัปเกรด อัปเกรดถึงเลเวลตันเลยนะครับ นี่ครับแค่เลเวลสามมันก็โหดแล้วนะครับคาเมล่าออสนัสจัดการล้าทอยเล็ต
วันที่สามนะครับผมตื่นมาพร้อมกับเสียงซอมบี้ที่โหยหวนโคตรๆนะฮะก็เลยออกไปเช็คหน้าบ้านนะครับแต่ว่าผมเจอซอมบี้ใส่คอนแทคเลนส์
ตัวสีเขียวได้เลย ถือว่าโหดมากแล้วก็ให้คุณอัปเกรด
<laughs> เป็นคอนแทคเลนส์ที่มันเรืองแสงได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะรู้แต่ว่ามันตายยากมากๆนะครับแล้วก็พอผมฆ่ามันได้เนี่ยผมก็ได้
นี่ให้ ตันเลยนะครับ
achievement Spirit Vanquisher นะครับแปลว่านักล่าผีนะฮะเออพอผมเข้าไปในบ้านที่มีค่อกม้าอยู่นะครับผมก็เจอเหล็กโคตรเยอะเลยนะฮะบอกเลยว่าเหล็กเนี่ยสำคัญ
เอ อ ผ่านแหละ เนาะ ชนะแหละ ใช่
มากๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมเจอหนังเพิ่มแล้วนะครับทำให้ผมสามารถที่จะ
ชนะเยี่ยม
craft กระเป๋าอันเล็กๆมาใช้ได้นะครับพอเรากลับมาบ้านอีกอย่างหนึ่งครับ
โอเคเราอัพให้ตันเลยนะครับต่อไปก็วางอีกตัวหนึ่งวางไว้ตรงมุมตรงนี้เลยครับ
ได้คือ Fossil Liner ที่เป็นกางเกงนะครับเออบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่อั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวหรือว่าอากาศร้อนเนี่ยผมเจอได้หมดเลยหลังจาก
อัพอัพ เกรดเลยครับ
loot ของไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็ออกไปหาไอ้ม้าตัวเมื่อกี้นะฮะก็ทำการ tame แล้ว
แล้วก็อัปเกรดเลยนะครับ
tame เข้าไปนะฮะจริงๆแล้วผมยังไม่มี saddle นะหรือว่าที่
แล้วก็วางอีกตัวหนึ่งนะครับวางไว้ตรงนี้นะ
ม้าเลยแต่ผมอยากให้น้องๆนะฮะจำม้าตัวนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีประโยชน์มากนะในภายภาคหน้าและเพราะว่า map ที่ผมเล่นนะครับมันเป็น นะครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าเราทำเรือเอาไว้นะครับ
อัพ วางสามตัวก่อนนะครับแล้วก็อัพตัวนี้ให้ตันเลยนะ
เนี่ย จะได้สามารถปกป้อง
แล้วก็ถึงวางอีกตัวหนึ่งนะครับอีกอีกตัวหนึ่งผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ
ได้นะครับ ไปหาตามบ้านแต่ประเด็นก็คือมันมืดแล้วนะฮะแล้วผมก็ไม่อยากที่จะโดนอะไรงาบในน้ำตอนกลางคืนนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะค้างอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับในคืน
ตรง แถวๆนี้ แบบนี้เป็นแบบแก้เหงาตอน
นี้วันที่สี่นะครับผมก็เลยเอาเรือออกเลยนะครับแล้วก็ตรงไปที่ภูเขาตรงข้ามนะครับเลียบทางภูเขาไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งผม
ทาวเวอร์ดิเฟนยังไม่มานะครับ เป็นแบบแก้เหงาได้ดีเหมือนกัน ตันให้ตันเลย
ไปเห็นประภาคารนะครับผมก็เลยตัดสินใจลงจอดนะเพื่อจะเข้าไปเช็คระหว่างที่ผมกำลังเก็บเรือของผมอยู่นะผมก็โดนตัวอะไรไม่รู้
เกิดการชิวๆนะครับพวกนี้ก็เกิดการชิวเกิดการชิวๆเลย
งาบไปนะครับเออดูดิติดกับตัวผมอะเออกว่าจะเอาออกได้นะครับก็โดนไปหลายงับเหมือนกันนะครับแล้วก็สรุปมันคือ
ก็อัพให้ตันเลยเลย นะครับแล้วก็วาง นักวิทยาศาสตร์ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็อัปเกรด
ปลาไหลนะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนจะไปถึงหอคอยนะครับดูเหมือนว่ามันจะมีบ้านนะฮะที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้อยู่หลังนะครับก็เลยเข้าไป
สูตรนี้เชื่อผมได้ผมเล่นมาเยอะเยอะแล้วสูตรเนี่ย
นะครับโชคดีนะฮะที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีกล่อง
เล่นมาสี่เล่นมาสิบกว่าตาแล้วสูตรเนี่ย แต่ผมจะมารู้สูตรนี้ก็เล่น
คนเก่านะครับเก็บของเอาไว้เยอะมากๆนะครับผมก็เจอเหล็กเยอะด้วยแต่ตอนนี้นะครับ
นี่ผมคิดเองนะสูตรเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ไปลอกใครมานะ คิดเองเลยเนี่ย
เจอ backpack นะครับเออเป็นกระเป๋าเลยนะฮะเก็บได้ทั้งเก้าช่องนะครับ
แต่มันมันก็ผ่านจริงๆเอ้ยคุณว่าอันนี้ตันแล้วใช่ไหมครับให้คุณมาวาง
มากๆก็เลยเอาไปแทน นะ นะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นแล้วพอขึ้นมาด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึก
คาเมล่าเอาสตัตัวนี้อีกตัวหนึ่ง สองตัวนะครับ หรือว่าคุณจะไม่วางตัวนี้ก่อนก็ได้คุณวางตัวนี้ก่อน
นะครับว่าเป็นบ้าน มากๆนะครับเพราะว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์
ก็ได้แล้วก็ไปวางตัวนั้น
รออยู่แล้วนะฮะ
ได้เหมือนกันนะ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือผมเจอ rucksack นะครับหรือว่ากระเป๋าขนาดยักษ์นะฮะซึ่งกระเป๋าอันนี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะมันเก็บของได้เยอะที่สุดเลยพอผมเดินออกมาเช็คด้านนอกนะครับผมก็เห็นว่ามันมีสะพานอีกอันหนึ่งนะครับเชื่อมไปอีกที่เกาะหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มสังเกตนะว่า
โอเค ก็ชิวๆครับชิวๆ สบายๆเล่น โอเคแล้วมันก็อัปเกรดให้ตันเลยครับ ตัวตัวนี้ ส่วนคิริโตะผมจะวางไว้ข้างข้างข้างหน้านะครับเดี๋ยวแล้วผมค่อยวาง
ที่ตรงนี้เนี่ยมันวิวสวยมากๆนะครับแล้วสามารถที่จะเห็นรอบข้างได้นะครับผมก็เลยเริ่มโน้มน้าวนะฮะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นบ้านผมได้ผมก็เลยถือโอกาสนะฮะใช้คืนนี้นอนที่นี่ซะเลยพอเก็บของเสร็จแล้วนะครับผมก็ตรงไปที่สะพานไม้สีน้ำตาลนะครับที่เมื่อวานเราเห็นผม
เอาไว้เอาคิริโตะเอาไว้ตัดเลือดนะครับไม่ไง ตัววิ่งเร็วมาแล้วยังไงมันก็ต้องตาย ถ้าเกิดมันไม่ตายก็โดนปืนอะ ระเบิดห้าร้อยยิงตายเลย โอเค
loot เอา slime ball ออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆนะครับเขาสามารถใช้ทำ
ผ่านครับผ่านผ่าน ถือว่า easy
Aussie Liner ได้นะครับแล้วพอผมพยายามที่จะเอา minecart นะครับวิ่งบนรางเนี่ยผมก็สังเกตเห็นว่ารางมันแตกนะครับแล้วก็มีหลายส่วนมากๆนะที่ไม่มีรางรถไฟอยู่ผมก็เลยนับเป็นหน้าที่ของผมเลยนะครับที่จะซ่อมตรงนี้นะเพราะถ้าเกิดผมจะตั้งบ้านอยู่แถวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารางรถไฟนี้จะมีประโยชน์มากๆนะครับผมก็เลยใช้เวลาส่วนใหญ่ของวันที่ห้านะครับไปกับการซ่อมรางรถไฟนะฮะแล้วก็เดินตามรางรถไฟไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งผ่านไปอีกเกาะหนึ่งแล้วก็ยังคงซ่อมรางรถไฟอยู่
ไม่น่า easy ละ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ยังไงก็ easy อยู่แล้ว อัปเกรดตันเลย ไปก็วางคิริโตะเลยนะครับข้างข้างหน้าไป คิริโตะ อัปเกรดให้ตันเลยนะ วางวางสี่วางหกวางหกตัวนะครับ วางทั้งหมดหกตัว ตั้งแต่มันจะลดแม้แต่ damage มันจะเบานะครับแต่ว่ามันก็คอยตัดเลือดแบบ
มันอาจจะเสียเวลานะครับแต่ผมรู้สึกว่าในระยะยาวเนี่ย
ให้นิดนึงอ่ะอ่ะนิดนึงก็ยังดี
มากผมซ่อมรางรถไฟไปเรื่อยครับจนกระทั่งมาถึงอีกเกาะหนึ่งนะฮะแล้วก็หยุดซ่อมเพราะผมสังเกตเห็นว่ารางรถไฟตรงนี้นะฮะมันขาดแล้วก็ขาดยาวด้วยแต่ประเด็นก็คือพระอาทิตย์มันเริ่มที่จะตกดินไล่หลังผมแล้วนะครับ
ตัดเลือดให้นิดนึงอ่ะ โอเคแล้วก็ ให้วางสลับไปสลับมานะครับหกให้วางครบหกตัว
ตอนนี้ผมก็ต้องหาที่นอนก็เลยตัดสินใจขุดหลุมลงไปนอนใต้ดินครับเช้าวันที่หกนะครับพอผมเห็นนะฮะว่ามันเริ่มที่จะมีทางไปต่อแล้วนะครับก็เดินตามรางรถไฟนี้ไปเรื่อยๆซึ่งก็อย่างที่เดานะครับรางรถไฟนี้จะนำพาผมไปเจอ
โอเคครับหกครบหกตัวแล้วนะครับ ไปให้ครูวางคาเมล่าอบิทอวกาศตรงตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ชิ้นแหละก็ครบแล้ว
นะครับตอนแรกผมวาง lantern เอาไว้นะครับผมคิดว่าเฮ้ยจริงๆตรงนี้ก็เป็นบ้านที่ดีเหมือนกันนะครับก็เลยกะว่าจะทำตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านซะเลยหลังจากผมเสร็จแล้วผมก็เริ่มที่จะเช็คตรงโซนอื่นๆของหมู่บ้านนะครับแล้วก็เดินตรงนี้แหละครับระหว่างที่ผมเช็คอยู่
กำลังจะมาแล้วผมว่า และผมว่าอีเวนต์เปรียบเสมือนกับโหมด medium นะ ผมผมว่ามันก็ไม่เล่นยากอะไรขนาดนั้นแต่ตอนแรกๆที่คุณยังไม่มีคาเมล่าและบิดอวกาศจะ
มันก็ทำให้ผมได้รู้นะครับว่าทำไมผมไม่ควรที่จะอยู่ในหมู่บ้านตรงนี้เรื่อยๆครับไปเจอกับบ้านหนึ่งนะฮะที่เขียนว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของคือนักล่า monster
เหมือนกับโหมด nightmare ของโหมดของใน ไอโหมดฮะของแบบเนี้ยถือว่า easy มากเลยนะ
ผมก็เข้าไป loot ฮะแล้วก็เจอบันทึกสองฉบับนะครับซึ่งผมจะยังไม่เปิดอ่านตอนนี้นะฮะผมไปเปิดอ่านอีกทีอีกที่หนึ่งในวันเลยผมไม่ได้เจออะไรมากนะครับแต่ว่าเจอเหมืองอยู่เหมืองนึงนะซึ่งก็เป็นเหมืองที่น่าสนใจแต่ยังไม่คิดที่จะลงไปนะครับเพราะข้างล่าง
ตาย หมดมอนตายง่ายมาก โอเคครับอัพถึงเลเวลตันเลยแล้วก็ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะวาง นักบินอวกาศมาสี่ตัวครับวางไว้เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ วางไว้ทั้งหมดสี่ตัว
ผมก็ตัดสินใจเข้าไป loot บ้านหลังหนึ่งนะฮะที่ใหญ่พอตัวนะครับจะบอกว่าเป็นบ้านก็คงไม่ถูกนะบอกว่าเป็นฟาร์มเห็ดน่าจะดีกว่าบ้านเห็ดนี้นะน่าจะเป็นที่นอนคืนนี้ของผมนะเพราะตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์มันตกแล้วนะครับก็เลยตัดสินใจนอนค้างคืนที่บ้านครับในชั้นสองของบ้านนะครับผมเจอสิ่งที่เรียกว่า
โอเคตาย <coughs> ทีนี้ก็รอทีนี้ก็รอตังค์นะครับ รอตังค์อย่างเดียวเลย
Halo Necklace นะครับซึ่งมันเป็นสร้อยคอที่ถ้าเกิดว่าเรามีเอาไว้ใน Inventory นะครับเราจะตีพวกปีศาจแรงขึ้น
คิริโตะนะนะทำ damage บ้างมันเนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นสองนะฮะผมไปเจอกล่องกล่องหนึ่งนะครับที่มีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Reliable อยู่มันเป็นอุปกรณ์ที่รวมทั้งที่ขุดดินขุดหินนะครับแล้วก็ขุดไม้เอาไว้ด้วยกันเรียกว่าเสียนะฮะผมรู้ภายหลังนะครับว่าถ้าผมใช้ไอ้นี่เนี่ยผมจะขุดเร็วก็จริงนะฮะแต่ผมจะไม่ได้
damage นะนิดเดียวเองนะเบามากเลย โอเคไปก็อัปเกรดเลยครับอัปเกรด เหมือนจะเหมือนไหวเลื่อนหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะอย่าอย่านะ โอเคไหวแหละไหวแหละ ไหวแหละเออไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่
นะครับจนกระทั่งผมไปเจอกับหมวกนะครับซึ่ง
มันตายมันมันมันตาย
ที่นี่เนี่ยโชคดีมากๆนะที่ผมเจอ
มันจะ มันตายอยู่
enchanting table นะครับแต่ว่าผมไม่ได้หยิบออกไปนะฮะผมไม่มั่นใจว่าไอ้อุปกรณ์ใหม่ของผมเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าจะแพ้หรือเปล่าตรงก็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 ตรงนี้แหละ ไม่รู้ผมผม
ลงมาจากผมนะครับหลุดบ้านอีกเท่าที่จะหลุดได้นะครับแล้วก็ลงไปที่บ้านหลังสุดท้ายในบ้านหลังนี้นะนอกจากจะไปขโมยไก่เขากินแล้วเนี่ยผมยังได้เจอกับเครื่องซักผ้าด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะเครื่องซักผ้ามันจะสามารถกรองเสื้อผ้าของเราได้นะครับและ
แพ้หรือเปล่านะ เออแต่ว่าไม่รู้อะ น่าจะชนะแหละ สูตรนี้ ใช้ไม่ต้องใช้ mythic นะครับไม่ต้องใช้ไททันตัวอะไรทางทางนั้นไม่ต้องใช้ไททันอะไรทางนั้นเลย
และนอกจากนั้นนะครับผมยังเจอหมวกที่ชื่อว่า Jelly Man
แล้วก็ให้คุณมาวางนะให้ให้คุณ
นะครับซึ่งหมวกอันนี้เนี่ยมัน enchant
ถ้าเกิดคุณวางตรงนั้นสี่ตัวอัปเกรดตันหมดแล้วหมดแล้วนะครับ
มากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันจะช่วยผมนะฮะหายร้อนด้วยในหน้าร้อนพอเช็คแล้วนะครับว่าผมมีทุกอย่าง
ให้คุณมาวาง นักบินอวกาศตรงตรงนี้สี่ตัวคือ
นะครับผมก็เลยออกจากหมู่บ้านมาซึ่งก็โชคดีหน่อยนะครับที่ผมซ่อมรางรถไฟเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนทางกลับ
หนึ่ง แล้วตรงนี้ก็เป็นสอง แล้วก็สาม
ก็ไม่ต้องเปลืองน้ำนะครับหรือว่าเปลืองอาหารที่ให้เสียแรงวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับก็เดินไป
แล้วก็แล้วก็สี่โอเคนะครับ วางก่อน วาง วาง
เจออะไรก็ไม่รู้นะฮะข้างนอกนะผมก็เก็บของเสร็จแล้วเนี่ยมาดูข้างนอกตอนกลางคืนนะครับคือมันมันมีแบบว่า
โอเค อัพเทียตัว
ปลาที่มันเรืองแสงอยู่ข้างนอกด้วยนะแล้วผมไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวกับมันในตอนนี้นะครับถ้ามันบินขึ้นมาเนี่ยบอกเลย
โอ้ เยอะกันนะเนี่ย ถ้าเกิดมันมาเยอะไปครับคุณก็
เกมอ่ะผมก็เลยตัดสินใจที่จะนอนนะฮะ
คุณก็ปิด auto skip ไปก่อนนะครับ
เช้าวันที่แปดนะครับเก็บของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็เริ่มที่จะตกแต่งบ้าน่เพิ่มนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมขอเรียกว่าผมทำลายบ้านดีกว่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมทำลายบ้านอย่างเดียวแล้วยังไม่ได้แตะเลยนะฮะก็เลยเป็นรูทิ้งไว้เก็บของเท่าที่จะเก็บได้นะครับแล้วก็ทำการ craft โล่ขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมต่อสู้กับตัวอะไรที่มันน่ากลัวอย่าง
โอเค ได้อยู ได้อยู่ นี่จะ มันมันก็ตายอยู่อะ โอเคตาย อัปเกรดไป โอเครอดรอดรอด โอ้โห easy เหลือเกิน
เอส ซี พี เนี่ยโล่กลมเล็กๆน่าจะไม่ work นะครับอีกข้อดีของโล่ใหญ่ก็คือมันบังหน้าจอน้อยกว่าด้วยกว่าจะเก็บของแล้วก็รื้อบ้านเสร็จนะครับนี่ก็บ่ายสองครึ่งแล้วนะฮะผมก็เลยตัดสินใจเดินออกมาต่อนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเกาะที่ผมไปรอบที่แล้วนะครับในหมู่บ้านของวิติ
โอเคนี่ก็กด auto skip
โก้เนี่ยผมยังสำรวจไม่ครบนะผมก็เลย
กด auto skip ไปเลย
กลับลงไปในหมู่บ้านนะประเด็นคือกว่าจะไปถึงหมู่บ้านนะครับมันก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะก็เลยเข้าไปนอนในบ้านของคนขับรถไฟเช้าวันที่เก้านะครับผมตื่นมาแล้วก็ตัดสินใจนะครับที่จะเดินทะลุหมู่บ้านไปนะครับในทางด้านขวาของหมู่บ้านนะครับขึ้นไปทางภูเขาเนี่ยผมเห็นว่ามันมีหอประภาคารอยู่นะครับก็เลยว่าจะเข้าไปหลุดซะหน่อยผมทำลาย
อัปเกรด
spawner สองอันนะครับที่อยู่ด้านล่างของภูมินะครับแล้วก็เครื่องรถไฟมานอกจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมก็เลยโดดลงมาจากประภาคารนะครับแล้วก็ว่าจะไปลอง
ตัดภาพมาที่ด่านสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ด่านสุดท้ายดิด่านที่สิบสี่นะครับ วันนี้ผมก็อัปเกรด ทำคาเมล่า
ร้อนที่ในรถ
พวกนี้นะครับตันตันไปสองตันสองตัวเลยนะครับ
ซะหน่อยประเด็นคือไอ้ตรงบ่อน้ำพุร้อนนะครับก่อนที่จะเดินขึ้นไปถึงเนี่ย
เหลือสองตัวนี้นะครับตัวสองตัวนี้ไม่จะอัพไม่ไม่ไม่จะอัพตันนะครับ
มีป้ายนะฮะเขียนไว้ว่า ต้องระวังนะครับอันตรายอยู่แต่พอเดินขึ้นมาด้านบนนะครับผมก็เจอกับเวิ้งนะฮะที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับแต่ว่าตาผมเนี่ยไวมากอันตรายนะฮะเหลือบไปเห็นกระเบนลอยได้นะเป็นกระเบนผีนะฮะผมจำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนี้มันมาจากบ่อไหนหรือมันอันตรายหรือเปล่านะครับก็เลยเลือกที่จะเดินไปห่างจากมันเดินเลี่ยงจากมันให้ไกลที่สุดนะครับแล้วก็เดินออกมาด้านนอกนะในทางเข้าหลักเนี่ยมันเขียนเอาไว้ว่าอย่ามาที่นี่ตอนกลางคืนนะครับ
ด่านนี้ให้คนลบนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วๆออกไปเลยนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้แหละ ที่ผม ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่าบอสตรงนั้น มัน น่ารำคาญ
ใจผมก็ร่วงไปอยู่ตาตุ่มสิครับแหมที่นี่มันจะมีอะไรตอนกลางคืนเนี่ยเอาจริงก็อยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าป้ายสองอันก่อนหน้านี้เนี่ยยังหลอนไม่พอนะครับ ลงไปเจอป้ายข้างล่างเนี่ยมันเขียนว่าหันหลังทางซ้ายนะครับเข้าไป
โอเคครับ บอสไม่บอสไม่ตายนะครับแต่ว่าก็ชนะนะ ชนะชนะ
ตอนนี้คำเตือนเยอะขนาดนี้นะครับคิดว่าคนอย่างผมจะทำยังไงฮะเดินเข้าไปสิครับแหมมันยังกลางวันอยู่เลยนะผมบอกว่าอย่ามาตอนกลางคืนนะฮะนี่พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เลยที่นี่นะมันเหมือนกับเป็นแหล่งเก็บน้ำนะครับทีนี้มีสะพานเป็นสะพานไม้นะครับทอดยาวจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ชนะชนะเหมือนกัน เห็นไหมครับแอปนี้มันระบบมันไม่ค่อยมันระบบมัน มันมัน ลวนลามนะครับ วันนี้จัดการไว้จะไม่เสร็จเลยสักตัวหนึ่งแต่ก็ชนะนะครับ เฮ้ยคุณเบลป่ะเนี่ย ไม่ใช่เนาะ
ผมเดินข้ามสะพานที่ผ่านสะพานไปนะครับแล้วพอไป
ก็แค่นี้แหละครับสำหรับแบบนี้นะครับขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยผมย้อนกลับมานะครับ แล้วเห็นว่ามันเหมือนจะมีถ้ำแปลก
เย้ กดตาม